สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมช่วงนี้เขาเฉยชากับคุณจังนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าคุณอยากสนับสนุนช่องนะคะ คุณสามารถกดนะคะคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือจะกดสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทาง LINE นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้นะคะ เขาถึงเฉยชาใส่คุณจังนะคะ เรามาดูเหตุผลนะคะ ลึกๆของเขากันนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เขามีเรื่องเศร้าในใจอะค่ะ ถ้าคุณกับเขาเคยมีประเด็น เคยมีปัญหาที่ทะเลาะกัน มันยังเป็นเรื่องเก่าๆที่เขาลืมไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณทำผิดต่อเขา เขาทำผิดต่อคุณ หรือที่เคยทะเลาะกันนะคะ แล้วมันเป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ย ยังจำเรื่องนั้นอยู่ หรือณช่วงนี้เขาน่าจะมีเรื่องเศร้าอะไรในใจ ที่เขายังไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้ ไม่สามารถที่จะลืมเรื่องนั้นได้นะคะ คุณกับเขาน่าจะเคยห่างกันแน่เลย น่าจะเคยมีปัญหากันนะคะ และไอ้ความห่างครั้งนั้นนะคะ มันทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป หรือทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีกำแพงนะคะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะเบื่อนะคะกับสิ่งที่เจอในแต่ละวัน เบื่อกับสิ่งที่ รุมเร้าเขาในหลายๆเรื่องนะคะ ทำให้เขาไม่อยากคุยกับใคร งานหนักนะคะ งานหนักแล้วชีวิตเหนื่อย ภาระเยอะนะคะ แบกทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออะไรที่มันทำงานแล้วหนัก หรือแบกภาระที่มันหนักมากๆอะค่ะ มันรู้สึกนอย รู้สึกเครียด รู้สึกว่าไม่อยากจะรับรู้อะไรนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของคนรักเก่า เพื่อนเก่า หรือคนเก่าๆ นำพาปัญหามาให้เขาเหนื่อยใจ ถ้าคุณเคยเป็นแฟนเก่ากัน เขารู้สึกว่า เขาก็ยังลืมปัญหาเดิมๆไม่ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาของแฟนเก่าของคุณนะคะ เพื่อนเก่าของคุณที่เขารู้สึกว่า มันเคยเป็นประเด็น แล้วเขาเองก็รู้สึกว่า ไม่อยากที่จะให้คุณนะคะไปสุงสิงหรือไปสนิทกับคนคนนี้ หรือกลัวกังวลใจว่าคุณกับคนคนนี้ค่ะจะมีความสัมพันธ์ที่ พัฒนาขึ้นนะคะหรืออาจจะกลับไปคืนดีกันอะไรประมาณนี้ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของ คนเก่าๆนำพาปัญหาความยุ่งยากมาให้เขาทำให้เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ มันมีผลกระทบต่อผู้ใหญ่ต่องานต่อการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเขาเองหรือบางทีอาจจะเป็นน้องของคุณครอบครัวของคุณคนในครอบครัวของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเหนื่อยหรืออาจจะเป็นครอบครัวของเขาก็ได้นะคะที่อาจจะไม่ได้ปลื้มไม่ได้ชอบคุณ ไม่มีใครเห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะหรือคุณอาจจะไม่เข้าใจ ในความเป็นเขาว่าเขาจะต้องดูแล ครอบครัวดูแล คุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องหรือดูแลใครมากมาย นะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่เคยทะเลาะกันเนี่ย เขาเหนื่อยจริงๆนะ เหมือนเขากำลังต่อสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเขาถึง นิ่งไปเงียบไปเฉยชาใส่คุณไป เพราะว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเหนื่อย เหนื่อยมากๆนะคะ บางคนคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย อาจจะทะเลาะกันบ่อยเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะ happy พอทีเนี้ยมันก็เลยเกิดความเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจนไม่อยากไปต่อเหนื่อยจนอยากพัก เหนื่อยจนรู้สึกว่า ควรจะพักก่อน นะคะเนี่ยคือความเฉยชาที่มันเกิดขึ้นนะคะหรือคนรอบข้างของคุณก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกเหนื่อย อาจจะไม่ใช่ตัวคุณหรอกค่ะมันเป็นได้หลายกรณีแล้วแต่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ธาตุที่เราเห็นนะคะจะเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของเลข5นะคะเลข9เลข6นะคะประมาณนี้ค่ะส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย